ป้าด โตเปิดขึ้นมากะ เปิดคลิปมากะของกินโลดพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิมากินตำมาม่าพี่น้องเอ้ย เจ้าสิกินนำอยู่นี่ บ่ ก็ได้ว่าบ่กินละสินำละได้ผู้เดียวนี่นะ ตำมาม่าพี่น้อง สองห่อ นี่พี่น้อง คักบ่ มา สูงแท้ <laughs> เอฟซีเพิ่นเม้นมาว่ามื้อนะครับ ไปเลี้ยงงัวป้าคือหน้าใหญ่เลยเขาเจ้า เต็มจอเลย <laughs> หน้าใหญ่มาแต่ใด บ่แม่นว่าหากันหน้าใหญ่เด้
ใหญ่มาแต่น้อยบ่
ใหญ่มาแต่น้อย
สบายดีพี่น้อง คือฮ้อนแท้นะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ใส่เอามา อยู่ หมูลิง หมูลิง เบิ่งหมูลิง
คือสูงเลยเนาะ กะอย่างมันเนาะ
ฟังลุ่มบ่เห็นบ่ สิบ่โค้งใส่ตาบ่เนี่ย สูงกว่าฮอดคาง ว่าตักเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมดตาแท้ๆ เนี่ย สูงกว่าได้ไหมเราเอ้ย
เอาใหม่บ่
เอาลง เอาลง บ่ไหว
ซีมมึงก่อน ก่อนสิอันเอาใหม่
มันสิดีดใส่ตามันยังดอก
เย็นแล้ว
เอาลงมา ลงมา
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ฮ้อนเด้อ
ฮ้อนอยู่ดอกเนาะ
ฮ้อนคือใส่เสื้อแขนยาวอ่ะเด้ กันแสงยูวี เพราะว่าแสงยูวีมันแฮง แต่ว่าแพมันใบหน้าดอก เขาเจ้าว่าอบลาระวังศอกเด้อจ้ะ เสื้อมันบ่ได้หนาพี่น้องเอ้ย มันกันแดด นุ่งกันแดดซื่อๆ ประเทศลาวมันแดดแฮง ฝนบ่ตก
ฮ้อนเนาะ ผักนำพี่น้องเอ้ย จับในห้อง ระวัง มันคือกินเบิดบาด
อัน ก็ใส่มือ ใส่บ่วงมือลิงมันบ่ทัน
ขนาดบ่ เอาจัดไปครับ
ลืมเอาหมักตัวดินมาใส่เจ้า
เอาบ่
เจ้าบ่มัก ข่อยก็บ่มักปานใด
ตัวได้ก็ได้ไปนะ
ผมก็ยาวเลย เป็นสีดำเลย ใกล้สิหาสร้างยอบมีแล้วแหละ
เหงื่อเต็มหน้าพี่น้องเอ้ย ขอแล้วนะ
ไปเสียเหือ
เสร็จแล้วไป
เบิ่งละเบิ่งในกล้องนะอยากคือต้มมาม่าเนาะ
ต้มมาม่า
ที่จริงนะตำเด้อเพราะว่ามันบ่มีหมัก
ตำมาม่าพี่น้องเอ้ย
เล่น
ใส่ส้มยังไงเอา
เอา
นี่พี่น้องคำยังไง
กำลังหิวข้าวพอดี เผ็ดบ่
เผ็ดอยู่
บ่ได้เผ็ดนะ
ใช้ได้อยู่ หาก็คืออยากอันนั้นอันนี้พี่น้องเอ้ย กินยังบ่หลายดอก หาก็พวกคิดอยาก
เปิดพัดลม ถืออยู่นั่น
ถือ ขาครัวเลยพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้
ตบบ่ เผ็ดไปเลยนะ
เผ็ดเอา กินไหม ตอนมาม่าบ่มักปานใดดอกมักผัก
เน้นผักบ่
มักผักบก นัวแก่จังหน่อยก่อน เพราะว่า สะออนปลาแดก ได้ปลาแดกมาใหม่
เลยจัดหนัก
คำต่อคำเลย ไม่ได้ขาดคำเลย ไม่ใหม่มาใช่ แกงหน่อไม้ไม่ได้กินเดิงเลยเนาะ ขนาดกินอยู่ยังว่าไปเมนูใหม่ล่ะ
คักพี่น้องครับ เผ็ด
กินกับหน่อไม้เผ็ด ขอว่าละ เผ็ดน้ำใหม่บ่เลย
แล้วก็
เผ็ดน้ำใหม่บ่
หมักพริกกะคักเลยแหละ บกเกี่ยวกันทำไมดอก หมักพริกกะคักเลย พายเพชรเนี่ย
เขารู้แล้ว หมักพริกอันนี้มันเผ็ดนั่งหนา กินตอนแรกบ่ได้เผ็ด
หมักพริกหยังหมักเพชร
มันเผ็ดไปหนาอะไรหมักพริกอันนี้ พริกของ
พริกยำบ่ ไหวไหมน้องเว้ย เอ๊ะ
บ่เก่ง หน่อไม้เบิดหลายหน่อแล้ว เจ้าสิใส่หยัง เอาไปเฮ็ดพุ่นบ่
เดี๋ยวแล้ว
หึ ใส่เหง้าหน่อไม้ให้หน่อยติ หน่อไม้ใหญ่พอนะ
ไปนะ
ไปหาเห็ดกับน้องโตโน่มาก็บ่ได้ ลบมาตำมาม่า เกือบเบิด พี่น้องเอ้ย ผัก เหลือแต่ตอนมาม่าหน่อยหนึ่ง ลาแล้วพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อ